สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความจริงจากภรรยา ภรรยาเด่นดอกประดู่เผยความจริงอีกด้าน นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในวงการบันเทิงที่น่าใจหายเป็นตามๆกันสำหรับการจากไปของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างเด่นดอกประดู่ในวัย 80 ปี ซึ่งเมื่อช่วงเช้าวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาโย่งเชิญยิ้มได้มีการโพสต์ภาพและข้อความขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่ภพภูมิที่ดี โดยล่าสุดวันนี้ได้เคลื่อนย้ายไปทำพิธีที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร โดยล่าสุดเจ๊ตือสุวพันธ์อุบลชาติ ก็ได้เปิดใจถึงสามีของเธอในบั้นปลายชีวิตสุดท้ายไว้ว่า แกมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับความจำมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว พักหลังๆก็อยู่แต่บ้าน แต่มาช่วงหลังเริ่มไม่ค่อยทานข้าว เพราะแกเองก็เริ่มชรา อย่างช่วงเป็นอัลไซเมอร์ก็ชอบหนีเที่ยวไปโน่นนี่บ้าง แต่พอหลังก็เริ่มไปไหนไม่ไหว เดินได้นิดหน่อย อยู่บ้าน แต่เราจะมีคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพราะกังวลเรื่องการเคลื่อนไหวของแก แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร คือแรกๆก็ยังเดินไปกินข้าวเองได้ตามปกติ มาช่วงหลังเดินได้ 3-4 ก้าวก็ไม่ไหว ต้องนั่งรถเข็นพาไปทานข้าว เมื่อวานตอนเย็นก็ยังนั่งทานข้าวด้วยกันอยู่เลย เราก็แซวบอกว่าขับรถให้หน่อยสิ แกก็บอกว่าขับไม่ไหวแล้ว พอคุยกันเสร็จค่ำๆก็ไปนอน ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งยังหายใจอยู่ พอตีหนึ่งกว่าๆเริ่มไม่ค่อยดี แล้วแกก็หลับสนิทไปเลย เมื่อถูกถามถึงชีวิตคู่ที่อยู่ร่วมกันมา เด่นดอกประดู่เป็นคนอย่างไรบ้าง เจ๊ตือสุวพันธ์เผยว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันมา 40-50 ปีแล้ว แกดูแลครอบครัวดี นอกจากเวลาที่แกงอน ก็หนีไปเที่ยวบ้าง 2-3 วัน ก็กลับไปไหนไม่รอด จนรู้นิสัยกันหมดแล้ว แกไปเองเดี๋ยวแกก็กลับมาเอง ไม่ต้องไปตาม เราก็ปล่อยแกไป ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนหรือราวๆปีพ.ศ. 2561 ก็ได้มีคนไปเจอเด่นดอกประดู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งขณะนั้นเด่นดอกประดู่กำลังกวาดลานวัด ภายหลังจากที่เขาบวชเป็นพระมานานหลายสัปดาห์ หรือแม้แต่กระทั่งเดินถือถุงปุ๋ยตุปะตุเป๋แบบไร้จุดหมายอยู่หลายจังหวัด ซึ่งเรื่องนี้เองทางเจ๊ตือสุวพันธ์ภรรยาพร้อมครอบครัวก็รู้ดี ที่ผ่านมาเมื่อครั้งก่อนเด่นดอกประดู่ยังขับรถเองได้ ภรรยาเผยว่าที่ผ่านมาเด่นก็หนีออกจากบ้านตลอด ไปเชียงใหม่บ้างหนีไปบวชบ้าง มือถือก็ใช้ไม่ได้ พอออกไปก็จะวานให้คนแถวนั้นโทรมาบอก เพราะเขาจำเบอร์ที่บ้านได้ หากวันใดที่เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เราก็จะปลอบใจเขาว่าทุกชีวิตล้วนมีขึ้นมีลง คนที่โด่งดังที่สุดสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็ว เพราะฉะนั้นจงมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปยึดติดกับลาภยศชื่อเสียง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ